โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมต่อเมอร์ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Happy Dummy นะครับ ผมก็จะมาสอนหาเงินเข้า True Wallet แบบง่ายๆเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ ผมจะทิ้ง ลิงก์โหลดไว้ใต้ คลิปนะครับ ทุกคนก็ ไปคลิกแล้วโหลดกันด้วยนะครับ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมแบบ อ่าใส่รหัสเชิญด้วยนะครับ รหัสเชิญของผมก็ จะเป็น ROWW สองแปดแปด นะครับ ทุกคนก็จะได้รับชิปไปฟรีๆเลยนะครับ ทุกคน ก็อย่าลืมใส่นะครับแล้วผมก็ จะทิ้ง โค้ดของผมไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็เราจะสอนอา วิธีหาเหรียญรูปดาวนะครับ เราจะสอนหาเบื้องต้นนะครับ หนึ่งนะครับ ทุกคนก็ ให้เราเนี่ยครับทำภารกิจ ของมันนะครับ ทุกคนภารกิจของมันที่มันกำหนดไว้นะครับ ทุกคนแล้วก็ทำให้เสร็จเราก็จะได้รับของไอ เป็นเหรียญรูปดาวนี้มาเลยนะครับ รับคอยมาเลยนะครับ ทุกคน ผมก็ไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไร ผมก็เรียก คอยไปแล้วกันนะครับ ก็ จะมีอยู่สามภารกิจนะครับ อันนี้ภารกิจแบบ ตามเวลาที่เราจะเล่นเกมนะครับ ส่วนอันนี้เป็นภารกิจรายวันนะครับ ทุกคนก็เป็นภารกิจแบบ คือง่ายๆ คือเราต้องทำให้ให้หมดเราถึงจะได้รับมานะครับ ทุกคน แล้วก็เป็นภารกิจที่สามนะครับ ภารกิจที่สามนี้ ภารกิจรายสัปดาห์นะทุกคนนะ ก็เข้าสู่ระบบเราก็จะได้รับมาเลยนะครับ แต่เราเราล็อกอินครบสัก ครบหนึ่งสัปดาห์เออแต่ถ้าพูดแบบติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกคน มาดูอย่างที่สองนะครับ รอบสุดยอดรางวัลใหญ่นะครับ ทุกคน ก็ให้เราเล่นแบบ อ่าเล่นเกมที่มันแบบ กำหนดให้เราเล่นนะครับ เป็นแบบแข่งนะครับทุกคน แต่ถ้าเราได้ที่หนึ่งอ่ะเราก็จะได้รับ True Money มานะครับ พันห้านะครับพันห้า True โมเอ้ย True Wallet เออพันห้า True Wallet นะทุกคน แล้วได้ที่สองก็ได้พันมาพันหนึ่งนะครับทุกคน ที่สามก็ได้แปดร้อยนะ ที่สี่ถึงที่ห้าก็ได้ห้าร้อย True Money Wallet นะครับทุกคน แล้วก็ที่หกที่แปดก็จะได้มาห้าร้อยนะครับทุกคน ที่เก้าถึงที่สิบก็จะได้รับอยู่ห้าร้อยเอ้ยร้อยห้าสิบดิ <laughs> จะได้รับอยู่ร้อยห้าสิบนะครับทุกคน คือ ยังไงอ่ะ กิจกรรมนี้มันก็แบบ จะเป็นแบบกำหนดเวลาด้วยนะครับว่า เวลานี้แบบมันจะเริ่ม เวลาไหนนะทุกคน โอเค มาอยู่มาดูอย่างที่สองนะครับทุกคน อย่างที่สองคือให้เราเชิญเพื่อนนะครับทุกคน แต่ถ้าแบบ เราเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ เราก็จะได้รับมา หนึ่งพัน coin ครับ หนึ่งคนต่อ หนึ่งพัน coin นะครับทุกคน ส่วนในทางของการใส่รหัส รหัสโค้ดที่เราที่ผมวางไว้นะครับ ก็ให้เรากดมาตรงนี้นะครับ กดตรงเพิ่มเติมนะครับทุกคน แล้วเรากดตรงนี้ครับ รหัสของขวัญตรงนี้นะครับ แล้วผมโหลดมามาใส่เลยนะทุกคน โอเค รหัสของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย รหัส อาร์ โอ นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู สองแปดแปด นะครับ เอารหัสผมมาใส่นะครับ ก็จะได้จะได้รับคอยฟรีไปเลยนะครับทุกคน แต่ผมใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นรหัสของผมเองนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ อยากจะโหลดเล่นหรือ อยากจะหาเงินเติมเกมอะไรประมาณนี้นะครับ เติมเกม Free Fire เติมเกม อาร์ โอ วี นะครับ ก็ผมแนะนำแอปนี้เลยครับ Happy Dummy นะครับทุกคนก็ โหลดลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะครับทุกคนแล้วใส่รหัสเชิญผมนะครับทุกคน บายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บาย